ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งการเฮ็ดโคกหนองนาครับ นี่แหละครับ โคกหนองนาบ้านเฮา ถ้าเฮ็ดดีก็ดีครับ เฮ็ดดีก็มีรายได้พร้อมครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งโคกหนองนา แต่ก็ยังกำลังสิเริ่มต้นครับ นี่แหละครับ จกบ่อมาได้ปีหนึ่งแล้วครับ แต่ยังบ่ได้วางหมากเต็มที่เทื่อ แต่ลงเอาปลาไปลงแล้วครับ เอาปลาไปลงแล้ว นำขอบบ่อจั่งซี้ เฮาปลูกใส่ไม้ไผ่ไม้หยังรอบไว้ครับ ให้มันดูมีความร่มรื่นพร้อม เห็นบ่ครับ แบบนี้ก็ได้ นี่ก็เตรียมปลูกไว้บักเขือครับ กะเพาะบักเขือ บักพริก บักฮุ่ง นี่มีหลายอย่างครับ บักเขียบ แก้วมังกรครับ พากันปลูกไว้ เฮ็ดโคกหนองนาครับ มีฮอดต้นบักทันครับต้นนี้ <laughs> นี่ เห็นบ่ครับ ต้นบักทันกำลังงามครับ ปลูกวางนั่นหนึ่งครับ กลับมาเบิ่งบ่ออีกไหมครับนี่ เฮ็ดบ่อตัวนี้ เห็นเสาซากลากอยู่หั่น ฝนมันมาก่อนครับ ว่าสิสร้างบ้านน้อยๆ ตากอากาศจักหน่อยครับ อยู่กลางน้ำเลยครับ เฮ็ดแปแหลมๆขึ้นมา ความตั้งใจไว้นะครับ แล้วก็เฮ็ดพื้น เฮ็ดระเบียงครับ ระเบียง เวลาเฮาไปให้อาหารปลา เฮาก็ได้ย่างไปหั่น มันก็ดีเด้อครับเนาะ เฮ็ดแบบบ้านๆเฮาครับ งบน้อย เฮาก็เฮ็ดวางหมากไว้ ปีหน้าพุ้นละ ตัวนี้น้ำมันมาก่อน เฮ็ดบ่ทันครับ ก็เลยเอาไว้แบบนี้ก่อน ปีหน้าสิต่อให้สวยงามกว่านี้ สร้างเป็นแปรูปขึ้นมา ไปนั่งอยู่หั่น ชมวิวอยู่หั่น เลี้ยงปลาอยู่หั่นครับ รอบบ่อนี่ก็วางหมากไว้ครับ ถ้าเป็นโคกหนองนาแท้ เฮาเอาบักพร้าวครับ ต้นบักพร้าวปลูกรอบไว้ครับ ของกินของอยาก เดี๋ยวนี้กำลังลงนี่ครับ เห็นบ่ ตัวนั้นมีแผงโซลาร์เซลล์ เอาลงมาไว้ ใช้ไฟพร้อม ใช้น้ำพร้อมครับ เอาน้ำจากนี่ เพราะน้ำตัวนี้มันน้อยครับ มันน้อย มันน้อย เพราะว่าอะไรที่แบ่งน้ำตัวนี้ไปใส่นาข้าวพร้อมครับ ฟากมันเป็นนาข้าวเด้อครับเด้อ เป็นนาพวกปลอดสารครับ เป็นนาปลอดสารไว้ มีฮอดต้นอินทผลัม นี่ครับ ปลูกไว้ครับ ด้านนี้เป็นรอบๆ มีกอไผ่ ให้ความสวยงาม มีต้นจำปา มีต้นมะม่วงครับ ให้ความร่มรื่นกับชีวิตของเฮาครับ ให้มีความสุข บ่แม่นเฮ็ดอย่างเดียวเด้อครับ แดดร้อนๆหยังมา เมื่อยๆมา เฮาเข้ามาโคกหนองนาของเฮา ห้วย หายใจโป่งนี่ครับ เห็นปลาแน่ เห็นผักเห็นหญ้าจากฝีมือของเฮา ที่เฮาเฮ็ดขึ้นมานี่ มันก็มีแรงใจเด้ครับ เฮ็ดไปเฮ็ดมา มันก็สิมีกินมีอยากเองครับ นี่แหละครับ เกษตรพอเพียง หรือว่าโคกหนองนาบ้านเฮาครับ ถ้าเฮ็ดดี มันก็มีรายได้ครับ ได้กินได้ขาย บ่อดบ่อยาก นี่แหละครับ มื้อนี้สิพามาชมเบิ่ง วางหมากไว้ แต่ยังบ่สมบูรณ์เทื่อครับ เดี๋ยวหาสมบูรณ์มื้อใด เดี๋ยวกุนตีสิพาย่างเข้าไปเบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับ อย่าลืมนะครับเด้อ หาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ได้ ถ้าเห็นว่ากุนตีชอบเฮ็ดเกษตรครับ เกษตรพอเพียง แบบผสมผสานนาข้าวด้านเกษตรนี่ สุดยอดครับ ชอบหลาย เฮ็ดหลายครับ แม้แต่นาข้าวนี่เฮ็ดซุปี มันเป็นอาชีพของชาวนาเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ เกษตรทำเองขายเองครับผม <laughs> โอ้ย เว้านัวหัวม่วนกันไปพร้อมครับ มาเห็นความราบรื่น ความสมบูรณ์ ความสดใสของเฮาบ้านเฮาแล้วก็ได้ครับ เห็นบ่ครับ กำลังแต่ง กำลังต่อเติมมันหยังขึ้นมาครับ ต้นม่วงต้นหยังก็ใหญ่มีแล้วครับ นี่ผมมันบ่เป็นที่ดั้งเดิมครับ ผมนาที่นาแต่ก่อนแต่เก่ามันเป็นที่นาครับ นี่กลับมาเบิ่ง ดอกนี้ก็ปลูกไว้ครับ ตัวนี้เป็นดอกอัญชัน ดอกอัญชันสีม่วงๆครับ อย่าลืมนะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นว่า อาจารย์เพิ่นว่าแก้โรคความดันได้ครับ แต่มันก็ดีอยู่ครับนี่ เฮาไปต้มกินน้ำมันซะ ใส่น้ำตาลจักหน่อย ทำให้สดชื่นได้ครับ แก้โรคความดันได้ครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ครับ กุนตีพาฝากไว้กับแค่นี้ครับ การเกษตร เกษตรหยังกะซ่างครับ พอเพียง หรือว่าโคกหนองนา เดี๋ยวมนตรีสิพาไปเบิ่งเรื่อยๆ หลายๆ สิ่งหลายอย่างครับ เกี่ยวกับการเกษตรครับ เดี๋ยวกุนตีสิพาไป ย่างไป คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ โอเคครับ สวัสดีครับ